มีพืชชนิดไหนบ้างที่เราปลูกครั้งเดียวแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้หลายรุ่นหลายรอบนะครับ วันนี้ผมจะมาจัดอันดับ สิบ อันดับพืชที่ปลูกครั้งเดียวแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ยาวนาน ก่อนที่ท่านจะรับชมคลิปนี้ฝากท่านกดติดตามช่องเกษตรชิวๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเกษตรชิวๆ สวัสดีครับ อยู่กับผมโจ้เกษตรชิวๆนะครับ วันนี้ผมก็มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาพืชที่จะปลูกนะครับ หรือใครที่กำลังหันกลับมาทำการเกษตรนะครับ แล้วก็อยากจะลงทุนปลูกอะไรสักอย่างนะครับ เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวเป็นผลผลิตขายนะครับ วันนี้ผมมีข้อมูลดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันครับ มีพืชชนิดไหนบ้างที่เราปลูกครั้งเดียวแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้หลายรุ่นหลายรอบนะครับ วันนี้ผมจะมาจัดอันดับ สิบ อันดับพืชที่ปลูกครั้งเดียว แล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ยาวนานที่สุดนะครับ จะมีพืชชนิดไหนบ้าง ตามไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับ สิบ อันดับในครั้งนี้นะครับ ผมจะจัดอันดับตามไม่ได้จัดแบบว่าปลูกได้ยาวนานที่สุดหลายปีแล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับ แต่ผมจะจัด ปลูกได้ยาวนานแล้วก็มีราคาสูงที่สุดด้วยนะครับสำหรับอันดับที่ สิบ ในวันนี้นะครับ ได้แก่ มะเขือเปราะครับ แต่หลายคนก็คงรู้จักมะเขือเปราะนะครับ เป็นพืชพื้นบ้านของเราครับ เป็นมะเขือที่สามารถรับประทานกับพริกกับน้ำพริกกะปิอร่อยมากนะครับ ครับมะเขือเปราะก็เป็นพืชที่ทำเงินให้ในระยะยาวนานนะครับ สร้างรายได้ให้เราทุกวันนะครับ ใช้เวลาในการปลูกเพียง สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ แล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตต่อเนื่องได้ยาวนานถึง หนึ่ง ปีเลยนะครับสำหรับมะเขือเปราะปลูกแค่ครั้งเดียวก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ในหนึ่งปีเลยนะครับสำหรับราคาของมะเขือเปราะก็ สิบสองถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าราคาก็โอเคนะครับ ครับสำหรับอันดับต่อไปนะครับ อันดับที่ เก้า นะครับ อันดับที่ เก้า ได้แก่ ดาวเรืองนะครับ ดาวเรืองก็เป็นพืชดอกนะครับที่ฮิตมากเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่กำลังแบบช่วงนี้นะครับที่กำลังหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ทุกคนต้องต่างต้องการดาวเรืองมากเลยนะครับนำไปทำพวงมาลัยคล้องคอจะเห็นสสหลายๆท่านนะครับ เกือบทุกท่านเลยนะครับ ต้องมีดาวเรืองคล้องคอนะครับสำหรับดาวเรืองนะครับ ครับดาวเรืองก็เป็นพืชทำเงินระยะสั้นนะครับ ก็โดยใช้เวลาในการปลูก สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วันครับในการปลูกแล้วก็เริ่มเก็บเกี่ยวได้นะครับ หลังจากนั้นก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ยาวนานนะครับ สามสิบห้า วันถึง สี่สิบ วันนะครับ โดยจะเก็บเกี่ยวทุกๆ สาม วันนะครับ แล้วก็ตลอดทั้งอายุการเก็บเกี่ยวก็จะเก็บเกี่ยวได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ครั้งนะครับ ราคาของดาวเรืองก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ จนถึง หนึ่ง บาทนะครับ ครับ ดอกละบาทเลยนะครับ ก็ถือว่าราคาสูงเลยนะครับ ก็เป็นอีกพืชหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในการปลูกนะครับ เพื่อจะสร้างรายได้ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ครับสำหรับอันดับต่อไปนะครับ อันดับที่ แปดนะครับสำหรับอันดับที่ แปด ของเราวันนี้ก็เป็น แตงกวานะครับสำหรับแตงกวาก็เป็นพืชที่ทุกคนก็รู้จักกันดีนะครับ แตงกวานี้สามารถจากระยะเวลาในการปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ วันนะครับ หลังจากนั้นก็สามารถเก็บเกี่ยวได้วันเว้นวันเลยนะครับ ในระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะครับสำหรับราคาแตงกวาในท้องตลาดก็อยู่ที่ช่วงแล้วแต่ช่วงเวลานะครับ ก็จะอยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณกิโลกรัมละ สิบ บาทถึง สามสิบ บาทนะครับ ก็เป็นพืชที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าสามารถทำรายได้ให้กับเราทุกวันทุกวันได้นะครับ หลายๆท่านก็ปลูกแตงกวาจนร่ำรวยกันเลยนะครับ ครับลำดับต่อไปในลำดับที่ เจ็ด นะครับ ครับสำหรับในลำดับที่เจ็ดนี้ก็เป็นพืชนอกกระแสนะครับ ก็ไม่ได้มีการปลูกมากมายนะครับ แต่ว่าก็สามารถทำเงินได้ให้กับหลายๆท่านที่ปลูกเลยนะครับสำหรับอันดับที่เจ็ดได้แก่ ใบเตยครับ ใบเตยก็เป็นอีกพืชชนิดหนึ่งที่ตลาดต้องการมากเลยนะครับ เพราะใบเตยนี้มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำขนมก็ได้ แล้วก็อีกหลายอย่างตกแต่งประดับก็ได้นะครับ สำหรับการปลูกใบเตยนะครับ ระยะเวลาในการปลูกนะครับ ก็จะใช้ต้นพันธุ์หรือว่าต้นหน่อมาปลูกนะครับ ก็หลังจากที่ปลูกก็ประมาณ ห้า เดือนถึงหก เดือนก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดเลยนะครับ ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ยาวนานถึงเป็น สิบ สิบ ปีเลยนะครับสำหรับใบเตยนะครับ ในการปลูกแค่ครั้งเดียวนะครับ ราคาใบเตยก็อยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาทเลยนะครับ เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ต้องการปลูกพืชนะครับ ก็เป็นพืชที่นอกกระแสนะครับ อาจจะเริ่มต้นในการลงทุนก็จะปลูกต้องทำโรงเรือนลงทุนทำที่บังแดดทำสแลนเริ่มต้นในครั้งแรกนะครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ยาวนานถึง สิบ ปีเลยนะครับ ผมว่าสแลนน่าจะขาดก่อนแน่นอนนะครับ ครับสำหรับพืชที่ปลูกแล้วก็ใช้เวลาเก็บเกี่ยวได้ยาวนานครับอีกชนิดหนึ่งนะครับ ในลำดับที่ หก นะครับลำดับที่หกของเรานี้ก็เป็นพืชนอกกระแสเหมือนกันนะฮะ อันดับที่หกได้แก่ ใบบัวบกครับผม ครับใบบัวบกก็หลายๆคนก็คิดว่าประโยชน์แค่แค่ช้ำในนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วสามารถรับประทานได้กับส้มตำลาบอะไรพวกนี้ครับ ก็สำหรับการปลูกใบบัวบกก็มีระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันนะครับในการเริ่มปลูกครั้งแรกนะครับ แล้วก็สามารถเก็บกินได้ยาวๆเลยนะครับแถวบ้านผมก็มีนะครับบางใบบัวบกที่มันเกิดอยู่แล้วผมหลายเห็นหลายปีแล้วนะฮะมันก็ยังไม่ตายเลยนะครับ มันก็แผ่รากออกไปเรื่อยๆนะครับครับสำหรับราคาใบบัวบกนะครับก็อยู่ที่กำละ สิบห้า บาทนะครับ หรือว่าบางครั้งก็ถึงกิโลกรัมละ สามสิบ บาทเลยนะครับ ถือว่าสูงเลยนะครับ ครับก็เป็นอีกพืชอีกชนิดหนึ่งครับที่น่าสนใจในการที่จะนำมาปลูกนะครับ ครับก็เดินทางมาถึง top five ของเราแล้วนะครับ ในอันดับที่ห้าของเรานี่นะครับ อันดับที่ห้าของเราได้แก่ ถั่วพูครับสำหรับถั่วพูก็เป็นพืชที่สามารถปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ยาวนานอีกชนิดหนึ่งนะครับระยะเวลาการเก็บเกี่ยวนะครับ จากเริ่มต้นในการปลูกถึงเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ วันนะครับ ครับถั่วพูก็สามารถเก็บยาวนานได้ถึง หก เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถเก็บได้ทุกๆ หนึ่ง วันถึง สอง วันนะครับ สลับวันเว้นวันไปนะครับ ก็สามารถเก็บได้ต่อเนื่องยาวนานเลยนะฮะ แล้วก็มีราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับ ครับสำหรับในบางช่วงนะครับถั่วพูก็มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับแต่ว่าช่วงพีคๆที่สุดก็อยู่ที่กิโลกรัมละ สี่ร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะครับถือว่าสูงมากๆเลยนะครับสำหรับถั่วพูนะครับก็ใครที่สนใจก็ลองศึกษาหาวิธีการปลูกดูนะครับ ครับในลำดับต่อไปอันดับที่สี่นะครับอันดับที่สี่ของเรานี้ได้แก่ ถั่วฝักยาวนะครับสำหรับถั่วฝักยาวนี้ก็เป็นพืชที่ เก็บเกี่ยวได้ทุกวันเลยนะครับเป็นพืชที่ปลูกยาวนานแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ทุกวันนะครับก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ทุกวันนะครับสำหรับการปลูกถั่วฝักยาวนะครับก็มีระยะเวลาในการปลูกอยู่ที่ ห้าสิบ วันถึง หกสิบ วันนะครับหลังจากนั้นก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ทุกวันนะครับเป็นระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับในการเก็บเกี่ยวถั่วฝักยาวนะครับครับแล้วก็ราคาของถั่วฝักยาวก็อยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทนะครับบางช่วงที่พีคๆสุดๆก็อยู่ที่ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นพืชที่น่าสนใจอีกชนิดหนึ่งนะครับในการปลูกนะครับก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการปลูกนะครับ แต่ว่าสามารถเก็บเกี่ยวได้ยาวนานถึงสองเดือนเลยนะครับเก็บเกี่ยวได้ทุกวันนะครับ ก็เพื่อนก็ไปประกอบการตัดสินใจดูนะครับว่าจะปลูกอะไรนะครับ ครับก็เดินทางมาถึงอันดับที่สามกันแล้วนะครับสำหรับอันดับที่สามครับเป็นพืชนอกกระแสนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับอันดับที่สามได้แก่ ผักกูดนะครับอ้าวงงครับผักกูดคืออะไรนะครับเมืองใหญ่นะครับในเมืองอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ว่าผักกูดนะครับแถวภาคอีสานอาจจะรู้จักกันดีนะครับเป็นพืชตระกูลเฟิร์นนะครับก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ยาวนานเหมือนกันนะครับครับโดยผักกูดนะครับมีระยะเวลาในการปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวนะครับอยู่ที่หกสิบวันนะครับหลังจากนั้นก็เก็บเกี่ยวได้ยาวนานเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพืชตระกูลเฟิร์นนะครับมันไม่ตายง่ายนะครับถ้ามันไม่แห้งนะครับมันก็จะแพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับโดยราคาของผักกูดอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะครับ ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ปลูกแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ยาวนานนะครับหลายปีเลยนะครับผักกูดไม่ตายง่ายนะครับก็เดินทางมาถึงอันดับที่สองกันแล้วนะครับสำหรับอันดับที่สองก็เป็นพืชพื้นบ้านนะครับที่ใครๆต้องรู้จักนะครับปลูกกันทั่วไปนะครับแต่ไม่คิดว่าจะมีราคาสูงใช่ไหมครับอันดับที่สองได้แก่ พริกขี้หนูครับครับสำหรับพริกขี้หนูก็ใช้ระยะเวลาในการปลูกนะครับหกสิบวันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับในการปลูกแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ยาวนานถึง หก เดือนเลยนะครับก็ถือว่ายาวนานมากนะครับโดยราคาของพริกขี้หนูนะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับถือว่าสูงเลยนะครับแล้วก็ในช่วงพีคๆนะครับก็อยู่ที่ราคากิโลกรัมละสองร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับก็ในการปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ยาวนานถึงหกเดือนก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับสำหรับการปลูกพริกขี้หนูนะครับแล้วก็พริกหลายๆชนิดนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปหาข้อมูลในการปลูกดูนะครับ ครับก็เดินทางมาถึงอันดับที่หนึ่งของเรากันแล้วนะครับสำหรับอันดับที่หนึ่งนี้นะครับที่นำมาให้ท่านผู้ชมในวันนี้นะครับก็เป็นพืชที่หลายๆท่านอาจจะคิดไม่ถึงเลยนะครับแต่ว่าสามารถสร้างรายได้ได้มหาศาลเป็นกอบเป็นกำเลยนะฮะ อันดับที่หนึ่งได้แก่ ดอกมะลิครับครับสำหรับมะลินะครับก็สามารถปลูกนะครับจากปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวนะครับอยู่ที่ระยะเวลา หก เดือนนะครับในการปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ยาวนานเรื่อยๆนะครับสองปีถึงสามปีเลยนะครับแต่ว่าบางครั้งนะผมว่าต้นมะลิที่บ้านผมที่ปลูกไว้เป็นสิบ สิบปีเลยนะครับก็ยังไม่ตายนะฮะแต่ถ้าเราดูแลดีๆนะครับโดยราคาของดอกมะลินะครับอยู่ที่ราคากิโลกรัมละสองร้อยบาทกันเลยทีเดียวนะครับส่วนที่ในช่วงที่เป็นที่ต้องการมากๆในช่วงวันแม่หรือว่าในช่วงวันสำคัญต่างๆนะครับก็จะพีคถึงกิโลกรัมละห้าร้อยบาทเลยนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ลองไป ตัดสินใจดูนะครับเป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับสิบอันดับพืชที่สามารถปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ยาวนานนะครับที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมในวันนี้นะครับก็หลายท่านก็นำไปประกอบการตัดสินใจนะครับในการที่จะเริ่มต้นในการปลูกพืชนะครับว่าพืชชนิดไหนที่เหมาะกับเรานะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องเกษตรชิวๆให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมโจ้ชิวๆต้องขอลาท่านผู้ชมท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ